ជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នា បាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้เรามาดูเนื้อหาในหัวข้อ 3.4 นะครับ เรื่องของการใช้พยัญชนะซ้อนนะครับ เพื่อเปลี่ยนเสียงพยัญชนะนะครับ มีวิธีหนึ่งนะครับในการเปลี่ยนเสียงพยัญชนะสี่ตัวในภาษาเขมรก็คือ โน โม โล โว นะครับ โดยการเขียนในรูปของพยัญชนะซ้อนนะครับ โดยเขียนเอาตัว ฮ ตัวที่เพิ่มเข้ามาคือตัว ฮ นะครับ เข้ามาช่วยนะครับ โดยให้ ฮ เนี่ยเป็นพยัญชนะเต็มนะครับ แล้วก็ โน โม โล โว เนี่ยเป็นพยัญชนะเชิงนะครับ จะทำให้เสียงพยัญชนะนั้นเทียบเท่า คือแทนที่เราจะเขียนเป็นมุสิกตวนมานะครับ เราก็ใช้ตัว ฮ ฮ มานะครับ ก็คือ โน โม จากโนเป็นนอแล้ว น ม ล ว นะครับ ทีนี้นะครับ คำที่ใช้วิธีนี้นะครับ เปลี่ยนเสียงวิธีนี้ส่วนใหญ่มาจากภาษาต่างประเทศนะครับ แล้วก็มีการใช้รูปแบบนี้เนี่ยเพื่อให้มีความหมายคงเดิมนะครับ เราก็มาดูตัวอย่างเลยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นคำมาจากภาษาไทยนั่นแหละนะครับ อย่างเช่นพยัญชนะ โน นะครับ โน ถ้าใส่เอามาเขียนเป็นตัวซ้อนนะครับ ก็คือ ฮ จึง โน นะครับ ก็ได้เป็นเสียง น นั่นเองนะครับ ก็คือตัวน นะครับ แล้วก็ใส่กับสระเอะก็เป็น นึงนะครับ นึงแปลว่าดังนั้นนะครับ แน่นอนว่าเราสามารถเขียนมันด้วย โน បន្តពី แล้วก็แบบนี้นะครับ แต่เขาก็ไม่เขียนเนาะ ทีนี้បន្តពីเนี่ยยังเอามาเขียนเป็นกระเบียกรอมได้นะครับ นี่คือเสียงที่มันออกนะครับ ถัดมานะครับ พยัญชนะโมนะครับ ใส่เขียนเป็นตัวซ้อน ฮ จึง โมนะครับ ฮ จึง โม ก็คือตัว ม นั่นเองนะครับ ม ก็อันนี้ใส่โดยไม่มีสระอย่างอื่นเลย ก็คืออ่านว่าม แปลว่าหมอนะครับ เพราะว่าคำนี้มันมาจากภาษาไทยนั่นเองนะครับ ทีนี้ในภาษาไทยเนี่ยมีหอหีบนำ เขมรก็เลยเขียนหอหีบนำมอม้าแบบนี้นะครับ อ่านว่ามอ ข้อ 3 นะครับ พยัญชนะโลนะครับ ใส่เอามาเขียนแบบนี้ก็คือได้ ฮ ชึง โลนะครับ ฮ ชึง โล ก็คือตัว ล นั่นเองนะครับ ล แล้วก็ใส่คำนี้กับสระอัว โง ก็เป็นหลวงนะครับ แปลว่าหลวง ใหญ่หลวงก็ได้นะครับ หลวงนี่แปลว่าใหญ่เนาะ ถัดมานะครับ ข้อ 4 ครับ ตัวโว โวนะครับ ถ้าเอามาใส่กับเขียนในรูปของพยัญชนะซ้อนนะครับ คือ ฮอเชิงโวนะครับ ก็คือได้ตัววอ ได้เสียงวอออกมานะครับ เอาตัววอเนี่ยมาใส่ในนี้นะครับ วอ แล้วก็ใส่กับคำนี้ก็คือ วอ สระโอ งอ อ่านว่าวงนะครับ อ่านว่าวง วอ สระโอ งอ แต่อย่างไรก็ตามก็อาจจะมีบางคนนะครับ เขาอ่านออกเสียงเป็นโฟง คือเขมรไม่มีตัววอแหวนนะครับ โอ้ มีตัววอ มีตัววอ แต่ไม่มีตัวฟอฟันเนาะ โอเค บางคนก็อ่านวง บางคนก็อ่านโฟงนะครับ แต่จริงๆ ถ้าอ่านตามตัวอักษรตัวนี้เนาะ มันก็ต้องเป็น วอ วอ โอ งอ นะครับ วงนั่นนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบัด คลิปหน้าครับ សូមអរគុណ សូមជម្រាបលាបាទ។